สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับที่ ติดตามช่อง YouTube นะครับของอาจารย์พจน์สิทธาเรือนโหรานะครับ วันนี้ก็ ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 26 นะฮะเดือนกันยายนพุทธศักราช 2564 นะครับ อาจารย์ก็ได้มีเวลานั่ง อัดเสียงนะฮะอัดคลิปเสียงนะครับ ช่วงเวลาประมาณ 4 โมงเย็นนะฮะวันนี้อาจารย์ มีสิ่งดีๆนะครับมาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามนะฮะกับทางอาจารย์นะครับได้ทราบนะฮะเพราะว่าเมื่อไม่กี่วันมานี้นะฮะทุกท่านก็คงได้ทราบเกี่ยวกับ การ เปลี่ยนแปลงนะครับของธนาคารยักษ์ใหญ่ในประเทศไทยนะฮะ ธนาคารสีม่วงนะครับทุกท่านก็คงทราบและได้ติดตามนะฮะถ้าท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับการเงินการทองการธนาคารนะครับก็มี การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะครับเกี่ยวกับอะไรนะฮะ SCBX ยานแม่นะครับก็ ถ้าเป็นผู้สันทัดกรณีนะฮะก็คงเข้าใจได้ดีกว่าทางอาจารย์นะครับเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องการปรับนะครับ disruption นะฮะการเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งยิ่งใหญ่จริงๆนะซึ่งธนาคารสีม่วงเนี่ยนะฮะก็เป็นธนาคารอันดับต้นๆนะครับอันดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นธนาคารที่อายุ กิจการนี้ยาวนานมากนะครับ ก็ สรุปเนื้อหาง่ายๆคือว่าการ disruption ครั้งนี้เนี่ยนะฮะหรือการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยนะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบว่า หักศอกเลยนะครับหักศอกเลยเพราะว่าการธนาคารก็คือเกี่ยวกับเรื่อง การเงินนะครับการเงิน การฝากการกู้สินเชื่อต่างๆเนี่ยฮะเดิมทีเนี่ยเป็น ธุรกิจหลักใช่ไหมครับแต่ว่าการ disruption ครั้งนี้เนี่ยกลายเป็นว่า กลาย จากบริษัทแม่เนี่ยก็จะกลายเป็นบริษัทย่อยหรือบริษัทลูกนะครับส่วนบริษัทลูกเนี่ยก็ขึ้นมาเป็น บริษัทแม่นะครับเขาให้เรียกว่ายานแม่เลยนะฮะก็ เปิดขึ้นมาในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการสลับเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองในตลาดเงินตลาดทุนเลยนะครับมีการเข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับมีการสลับนะครับมีการสลับกันตรงนี้นะครับก็อาจารย์ก็เลยมองว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งจริงมีการเปลี่ยนแปลงมานานนะค่อยๆเปลี่ยนแปลงนะครับตั้งแต่เริ่มจริงๆตั้งแต่ปี 2008 นะครับอาจจะประมาณปีพุทธศักราช 2541 นะฮะช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงเศรษฐกิจ ทั่วโลกนะฮะกระทบเกี่ยวกับเรื่อง ค่าเงินนะครับค่าเงินโดยเฉพาะประเทศไทยเราก็โดนเยอะมากนะครับโดนเยอะมากช่วงนั้นก็มีการคิดแนวทางใหม่ๆนะครับในการปรับปรุงเรื่องนี้นะฮะจนมาถึงปัจจุบันนะฮะจนถึงปัจจุบันอาจารย์ก็มองว่า ก็เรารู้ก่อนก็ดีนะฮะเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่อง การที่ดาว ดวงหนึ่งนะครับ1ใน10ดวงดาวเนี่ยนะฮะอาจารย์มองไปเกี่ยวกับเรื่องดาวมฤตยูนะครับหรือเลข0นะฮะเลข0ในราศีจักรนี่นะครับซึ่งดาวเลข0เนี่ยตอนนี้เนี่ยทับดวงเมืองดวงโลกอยู่นะฮะอยู่ในราศีเมษก็สังเกตได้ว่าตั้งแต่ปี57นะครับ57 58 59ไล่มาเรื่อยๆเนี่ยนะครับจนถึงณตอนนี้เนี่ยดาว มฤตยูเนี่ยก็ทับอยู่ดวงเมืองดวงโลกเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงมากมายนะฮะต่างๆมากมายนะครับในสังคมโลกนะฮะแล้วก็สังคมในประเทศไทยด้วยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ จากนั้นเนี่ยในการโคจรของดาวมฤตยูเนี่ยก็จะโคจรในตำแหน่งราศีเมษนะครับก็ประมาณ7ปีนะฮะซึ่งปีหน้าเนี่ยนะครับ ดาวมฤตยูเนี่ยก็จะมีการยกย้ายนะครับเข้าไปสู่ราศีพฤษภ นะครับเข้าไปสู่ราศีพฤษภก็จะเป็นภพ การเงินนะฮะเศรษฐกิจของโลกและของประเทศไทยเลยนะครับก็อาจจะมีการ หยุดบางเรื่องหรือว่าจบบางเรื่องเพื่อปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะฮะวิวัฒน์ขึ้นมาใหม่นะครับอาจารย์มองว่าในภพการเมืองโทษทีฮะในภพเศรษฐกิจการเงินเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อาจารย์เคยได้ซื้อหนังสือมาเล่มหนึ่งนะฮะก็ซื้อมาอาจารย์ดูบินใบเสร็จเนี่ยตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปีนี้นะฮะเกี่ยวกับเรื่องบิตคอยน์นะฮะเกี่ยวกับเรื่องบิตคอยน์อาจารย์ก็อ่านบ้างวางบ้างนะฮะหนังสือเล่มนี้ก็อยากรู้เฉยๆนะฮะก็ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่จนมาดูแล้วน่าจะ มีความแน่ชัดนะครับเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะของการเงินการธนาคารอย่างเงี้ยนะฮะการเงินอย่างเงี้ยนะครับซึ่งอาจารย์มองว่าต่อไปเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องค่าเงินเนี่ย ดาวมฤตยูที่จะมีการย้ายในปีหน้าเนี่ยก็ประมาณเดือนกรกฎานะครับ ประมาณช่วงวันที่7กรกฎานะครับวันที่7กรกฎาคมก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอันนี้ตามปฏิทินสุริยญาตินะครับตามปฏิทินสุริยญาติก็ จะในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยอาจารย์มองว่า รูปแบบนะฮะรูปแบบของการยึด เกี่ยวกับเรื่องเงินสกุลต่างๆเนี่ยมันจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปตอนนี้ก็บิตคอยน์เนี่ยอาจารย์ดูแล้วรู้สึกว่ามีคนสนใจเยอะนะครับมีคนสนใจเยอะนะครับแล้วก็อีกอันหนึงก็ประจวบเหมาะกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงนะฮะ disruption ของธนาคารใหญ่ๆในประเทศไทยนะครับซึ่งนานนะนานทีปีหนนะฮะหรือนานมากนะฮะอาจารย์ก็จำไม่ได้ว่านานขนาดไหนที่มีการเปลี่ยนแปลง ระดับนี้เลยนะครับซึ่งคงต้องติดตามไปนะครับตั้งแต่ปีหน้าเนี่ยนะฮะจริงๆเริ่มแต่ปีนี้นะฮะแต่ปีหน้าเนี่ยน่าจะชัดเจนขึ้นแล้วก็ต่อไปอีกประมาณ 6-7 ปีนะฮะข้างหน้าเนี่ยคงจะมีอะไรที่มีการเปลี่ยนแปลงโดยทุกคนอาจจะต้อง มาเตรียมตัวนะครับ การ ปฏิบัติตัวนะฮะหรือว่าการตามทันกระแส ระบบตรงนี้นะครับนะฮะก็คิดว่า จากใน รูปนะฮะที่อาจารย์ แสดงไว้เนี่ยนะครับก็จะเห็นได้ว่าดาวมฤตยูเนี่ยโยกย้ายนะฮะโยกย้ายแล้วก็จะมีดาวอื่นๆนะฮะที่เป็นดาวใหญ่ๆอีก3ดวงอย่างเช่นดาวพระพฤหัสนะครับดาวพระพฤหัสก็ในปี65และปี66ก็จะขยับขึ้นมาในภพวินาศแล้วก็ ทับดวงเมือง เป็นลำดับดังนี้นะครับส่วนดาว พระเสาร์ฮะตอนนี้อยู่ในราศีมังกรนะครับก็เตรียมยกย้ายเช่นกันเข้ามาใน ราศีกุมนะฮะในช่วงประมาณปี66เช่นกันนะครับแล้วก็ดาวพระราหูอีกหนึ่งดวงเนี่ยเป็นดาวใหญ่นะครับก็จะมีการ โยกย้ายมาทับดวงเมืองในช่วงประมาณต้นปีนะครับประมาณ มีนาเมษานะครับปี65นะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างเช่นกันอย่างเช่น ดาว พระราหูเนี่ยก็จะขึ้นมาในตำแหน่งเทวีโชคนะครับในตำแหน่งเทวีโชคนะครับแปลว่า ดาวราหูเนี่ย ความหมายก็กว้างๆคือเกี่ยวกับการมัวเมาธุรกิจสีเทาเนี่ยนะฮะมาทับดวงเมืองนี่ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับที่ธุรกิจสีเทาเนี่ยอาจจะขึ้นมา อยู่บนดินก็ได้นะครับหรือขึ้นมาถูกกฎหมายก็ได้เราเห็นจากสิ่งที่เปลี่ยนแปลง อยู่ตลอดเวลาอย่างเช่นพืชเศรษฐกิจใหม่เห็นไหมฮะใบกระท่อมนะฮะใบกัญชานะฮะที่ขึ้นมาเดิมทีก็เป็นธุรกิจหรือว่าเป็นพืชพันธุ์ที่ ห่วง เขาเรียกนะฮะมีกฎหมายคุ้มครองนะครับแต่ว่าพอปีหน้าเริ่มจากปีนี้ปีหน้าเนี่ยก็จะกลายเป็นเรื่องปกตินะฮะที่ทุกคนสามารถ ปลูกได้หรือ มานำมาทำหรือมาบริโภคนะครับมาในเชิงของยาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะประมาณลักษณะนี้นะก็ดูตามตัวบทกฎหมายนะฮะที่จะมีการประกาศใช้อีกทีหนึ่งนะฮะแต่ว่าในมุมของ ดาวทั้ง4ดวงนี้นะฮะที่อาจารย์กล่าวมาเนี่ยดาวมฤตยูดาวพระพฤหัสดาวพระเสาร์รวมถึงดาวพระราหูนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย ในซีกของ เรือนภพนะฮะ ที่อยู่ทางฝั่ง ราศีเมษราศีมีนราศีกุมนะฮะช่วงนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้น เป็นจุดที่น่าสนใจแล้วก็น่าจับตามองเช่นกันแล้วก็ ดวงเมืองของประเทศไทยนะฮะดวงเมืองกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยก็ย่างเข้าสู่ปี ย่างเข้าสู่ 242 ปีนะฮะนะครับ241 ปีแล้วย่างเข้าสู่242 ปีในปีหน้าและปีถัดไปเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จะพูดถึงเนี่ยดาวพระเสาร์นะฮะที่โคจรอยู่เนี่ยนะครับทุกๆ2ปีครึ่งเนี่ยรวมแล้วนะครับตาม ดวงเมืองดวงโลกเนี่ยก็อยู่ถึง8รอบนะครับ8รอบรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นรอบที่8ต่อรอบที่9นะครับรอบที่8ต่อรอบที่9เนี่ยดาวก็จะมีความหมายแตกต่างไปนะฮะโดยเฉพาะตั้งต้นที่รอบที่9เนี่ยนะครับก็จะแตกต่างไปจากรอบที่1ถึงรอบที่8โดยชัดเจนนะครับจากอะไรที่มันเป็น บิ๊กนะฮะบิ๊กก็คือใหญ่แล้วก็จะพอรอบที่9ทุกอย่างจะ small ลงทุกอย่างจะเล็กลงทุกอย่างจะ แตกแขนงไปนะครับตาม ดาวนะครับตามดาวอย่างเช่นดาวมฤตยูดาวเสาร์นะในรอบที่9เนี่ยนะครับ น่าสนใจน่าติดตามนะอาจารย์ก็จะพยายามลงคลิปโดยละเอียดให้ แฟนคลับนะครับผู้ติดตามช่องอาจารย์ให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับเป็นระยะระยะนะครับอันนี้อาจารย์ก็เลยมองว่าครั้งนี้เนี่ย อาจารย์มองว่าในปีหน้าเนี่ยก็อยากให้ทุกคนลองดูอะไรที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจการเงินนะครับน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอาจารย์ก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นบิตคอยน์นะฮะนะครับบิตคอยน์นี่ไม่ใช่เป็นหุ้นนะครับไม่ใช่เป็นหุ้นนะครับแต่ว่าเป็นอะไรที่ใหม่เหมือนกันนะอาจารย์ก็พยายามจะอ่านนะฮะโดยละเอียดเหมือนกันนะครับถ้า ทุกท่านสนใจก็ลองศึกษาดูนะฮะสามารถเริ่มศึกษาได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลยนะครับคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นอะไรที่ ชัดเจนขึ้นนะครับในอีก ปี 2 ปีข้างหน้านี้นะครับก็หวังเป็นอย่างนี้ว่าอันนี้อาจจะเป็นคลิปที่จุดประกายนะครับสำหรับ ดาวมฤตยูที่จะมีการโยกย้ายในปีหน้านะครับที่จะมีการโยกย้ายปีหน้าอาจารย์ก็พูดคลิปนี้เอาไว้ตั้งแต่ณตอนนี้เลยแล้วกันนะครับเอาไว้ปฏิปต่อเรื่องนะฮะใน ต้นปีและปีเรือนถัดไปนะฮะของปีหน้าว่าจะเป็นยังไงนะครับร่วมๆกับดาว อื่นๆนะฮะร่วมกับดาวอื่นในราศีจักรนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ก่อนนะครับก็หวังว่าทุกท่านคง โชคดีนะครับโชคดีแล้วก็คิดว่าปลอดภัยนะฮะขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะครับเกี่ยวกับสิ่งที่เราเผชิญกันอยู่นะครับเกี่ยวกับโรคโควิด -19 นะครับที่มีมาตั้งแต่ปี 63 มาถึงปัจจุบันนะฮะเราคิดว่าก็คงมีต่อไปอีกสักพักสักระยะหนึ่งนะครับจนกว่า จะมี ยาดีๆหรือวัคซีนดีๆเนี่ยนะฮะเข้ามาช่วยนะฮะควบคุมนะครับ ให้ดีกว่านี้นะฮะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าขอให้ทุกท่าน ปลอดภัยนะครับจากวิกฤตในครั้งนี้นะครับเราคงติดตามแล้วก็ ร่วมเป็นกำลังใจด้วยกันนะครับวันนี้ก็อาจารย์ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับขอบคุณมากครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ